สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักของครูเติ้ลทุกคนนะครับ วันนี้วิชาคณิตศาสตร์นะครับ ให้นักเรียนหยิบหนังสือคณิตศาสตร์ขึ้นมา แล้วก็เปิดตามครูเติ้ลนะครับ เปิดไปหน้า102นะครับ102หลังจากที่ครูเติ้ลให้นักเรียนทำหน้า100และ101 101นะครับ ทำเป็นที่เรียบร้อยครูเติ้ลก็ได้ตรวจงานให้นักเรียนไปที่เรียบร้อยก็ถือว่าผ่านเกณฑ์นะครับวันนี้ก็ให้ดูหน้า102หน้า102นะครับให้นักเรียนทำหน้า102ทั้งหมด7ข้อนะครับ7คะแนน เช่นข้อที่1นะครับข้อที่1ให้เรียงลำดับจำนวนต่อไปนี้จากมากไปน้อยนะครับนักเรียนก็ดูว่าลำดับไหนมากก็มาเขียนใส่ซะก่อน นะครับจากมากไปหาน้อยข้อที่2 19,000 ลบ 4,321 เท่ากับเท่าไหร่นักเรียนก็ตอบนะครับวันนี้งานวิชาคณิตให้ทำหน้า102นะครับเป็นที่เรียบร้อยครูเติ้ลก็จะรอตรวจนะครับสวัสดีครับ